วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน สำหรับวัดมกุฏกษัตริยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดธรรมยุติกนิกายสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่โดยหลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกแล้วได้มีพระราชดำริให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเสมือนที่กรุงศรีอยุธยาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กองก่อสร้างและพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรมเป็นนายช่างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โดยมีนามว่าวัดนามบัญญัติเป็นการชั่วคราว ต่อมาพระราชทานนามใหม่ว่าวัดมกุฏกษัตริยารามอันเป็นนามตามพระปรมาภิไธยอีกทั้งวัดดังกล่าวยังมีลักษณะพิเศษเฉพาะคือเป็นวัดในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมาสองชั้นชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาอยู่ในซุ้มที่มีมุมกำแพงรอบวัดและยังมีเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้นเรียกว่าคันธสีมาซึ่งพระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหารส่วนอาคารสำคัญในวัดได้แก่พระวิหารและพระอุโบสถรวมถึงหน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างจะมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่และผนังด้านในพระอุโบสถได้เขียนภาพจิตรกรรมอันหลากหลายแตกต่างจากวัดอื่นเช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอรรถกถาพระอัครสาวกสิบเอ็ดพระองค์อัครสาวิกาแปดองค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจงเป็นต้น ปัจจุบันมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพราหมณ์พิทักษ์เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษาเจ็ดสิบหกรูป ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครเป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณีที่นิยมกันว่าราชธานีนั้นจะต้องประกอบด้วยวัดสำคัญสามวัดคือวัดมหาธาตุวัดราชบุรณะและวัดราชประดิษฐ์ พระราชประสงค์อีกประการหนึ่งก็เพื่ออุทิศถวายแด่พระสงฆ์ธรรมยุตโดยเฉพาะ เนื่องจากเมื่อครั้งทรงพระผนวดอยู่ ทรงเป็นหัวหน้านำพระสงฆ์ชำระข้อปฏิบัติก่อตั้งคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกานิกายขึ้น พระอารามนี้จึงนับเป็นพระอารามแรกของคณะสงฆ์ธรรมยุต ภายในพระวิหารหลวงมีพระประธานนามว่าพระพุทธสิหังคปฏิมากร ประดิษฐานในบุษบกองค์ใหญ่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น โดยจำลองจากพระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมอัฐิส่วนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาประดิษฐานไว้ที่ฐานพระพุทธรูปองค์นี้